เมื่อเราต้องอยู่ใกล้กับคนที่เราไม่ชอบ เราต้องทำแบบใดเจ้าคะ
มันแผ่เมตตา ว่ามันก็ตายเราก็ตาย เราไม่ชอบมัน แล้วเราได้ประโยชน์อะไรล่ะ บางที ไอ้คนที่เราไม่ชอบอ่ะมันอาจมีความสุขคุยแต่เรื่องสนุก แต่เรามัวแต่ไม่ชอบมันอยู่เราเนี่ยเสียเปรียบ สมัยหนึ่งอาตมาก็เป็น ไม่ชอบไอ้คนนี้มันไม่ดีอ่ะ อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละมันขี้โกงอ่ะ แล้ว คุณแม่ก็เชื่อมันซะด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันฟ้องอะไรคุณแม่ก็เชื่อเพราะเขารักมัน ไอ้เราเห็นเราก็ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยแหละ จนวันหนึ่ง ก็ไปบวชเป็นพระเนาะไอ้ตาคนนี้ ตอนนั้นเขาฉีดมอร์ฟีนยุคที่เขาเล่นเฮโรอีนกันนั่นแหละ ทีนี้เขาก็แอบฉีดมอร์ฟีนเข้าไป มันแพ้ยาเนาะ มันก็ยืดเนี่ยมันแบบเห็นแล้วตลกมากอะหน้าตาตอนแบบแพ้ยาของเขาเนี่ย มันจะมีฟันหน้ามันเหมือนเขายิ้มตลอดเป็น <laughs> มันก็ดูตลกอะนะ เราเห็นก็รู้เลยว่ามันต้องแพ้ยาแน่นอน ก็พาเขาไปหาหมอเดี๋ยวนี้ มันเป็นกลางคืนเหลือแต่บุรุษพยาบาลเขาก็ถามว่าเนี่ยพระเนี่ยเขาเสพยามาหรือเปล่า ดูท่าทางเหมือนคนฉีดมอร์ฟีนเกินขนาด เราก็ โกหกว่า เขาแพ้ยาครับเขา ไม่ได้เสพหรอกเขาเป็นพระ หมอก็เลยฉีดยาแก้แพ้ให้แล้วเขาก็หาย แล้วเขาก็มาคุยกับโยมแม่ว่าผมนึกว่าพี่เขารังเกียจผม นี่เขาไปโกหกช่วยผมไว้ ตอนนั้นน่ะอาตมาคิดว่า ถ้าวันหนึ่งเราไปชักแงกๆอยู่ไอ้ตอนหน้าคนที่เราไม่ชอบล่ะมันจะช่วยเหลือเราไหมเนี่ย เราโกรธไปทำไมเกลียดไปทำไมวะเรื่องของเขานี่หว่า เราเอาเรื่องความดีของเขาดีกว่า หายโกรธเลยโยมหายชังเลย เนี่ยทำแบบนี้แหละเจริญพร